这不行。
มีกุ้งหวานไข่ด้วยนะคะโบตันเอบิ กิโลละ สามพันแปดร้อย เยน หมึกหิ่งห้อยซาชิมิ มีกุ้งลายเสือด้วยนะคะสด
考えてますよね。こういうもんです。
ป้าแป๋วอยากกินหอยเป๋าฮื้อ ซาชิมิหอยเป๋าฮื้อ
いいよ。
แล้วก็มีหอยงวงช้างเห็นไหมคะ หอยซัดไซ
これがこれが
อ่ะโอเค กินซาชิมินะคะอร่อยค่ะกินแบบซาชิมิช้างอยากกินอีกแล้ว สองตัว
おしっこ、おしっこしてから終わってから。重くなるじゃないですか。ウニです、ウニ、ウニ。
โอ้จังอยากกินไข่หอยเม่นอีกละ อันนี้แพ็คนี้นะคะ พันสามร้อยเยนค่ะเนี่ยแพ็คเนี้ย กับแก้มโอ้จัง ฝนตกค่ะวันนี้ อุ้ยดอกฮานามิสุกิ สวยมากเลย นี่ค่ะหอยที่ป้าแป๋วซื้อมาจะเรียกหอยไทยละไงนะคะหรือว่าบ้านเราจะเรียกเป็นหอยจอบหรือเปล่าไม่รู้นะคะป้าแป๋วเรียกหอยแมงภู่ยักษ์ <laughs> นี่ค่ะหอยเป๋าฮื้อสดสดนะคะ แล้วก็หอยงวงช้าง เรามาทำเป็นซาชิมินะคะ ส่วนหอยแมงภู่ป้าแป๋วจะอบไวน์ขาวค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาล้างหอยกันก่อนนะคะทำความสะอาด หอยเป๋าฮื้อนะคะเราก็ถูอย่างนี้เลยค่ะนี่ป้าแป๋วเคยทำคลิปให้ดูหลายคลิปแล้วนะคะถูเลยค่ะนี่ ถูจนขาวอย่างนี้เลยค่ะนี่เห็นไหมคะเนี่ย ทุกอย่างล้างให้สะอาดนะคะ หอยแมงภู่ล้างค่ะ นี่นะคะมีหนวดใช่ไหมเราก็ดึงหนวดออกค่ะนี่นะคะเขามีหนวด จะได้กินง่ายๆนี่ค่ะ นะคะวิธีล้างหอยแมงภู่ค่ะนี่ นี่เราก็ดึงหนวดออกนะคะ นี่นะคะล้างให้สะอาดค่ะ ต้มน้ำนะคะให้ร้อนขนาดนี้ค่ะ ลวกนะคะ ทำไมเราต้องลวกเราลวกเพื่อที่จะให้เราดึงหนังนี้ออกได้ง่ายนะคะ โปะด้วยน้ำแข็งค่ะ นี่นะคะ นี่แค่ลวกนิดเดียวนะคะเราจะได้ลอกหนังนี้ออกได้ง่ายนะคะจะได้กินง่ายค่ะ กินทั้งหนังมันจะหยาบนะคะ หอยแมงภู่นะคะเราจะอบใส่หม้อค่ะ ไวน์ขาวนะคะ วันนี้สูตรนะคะเราจะเอาใส่เข้าไปพร้อมอบเลยค่ะ นี่ค่ะ ตั้งไฟเลยค่ะ ใส่ใบโหระพาเพิ่มความหอมหน่อยค่ะ อบขนาดนี้นะคะอบไปสักประมาณสามนาทีพอค่ะ นี่ค่ะ หอยอ้าขนาดนี้นะคะก็โอเคแล้วค่ะ หอยเป๋าฮื้อป้าแป๋วก็เคยทำหลายครั้งแล้วนะคะซาชิมิ นี่เราก็แงะนี่เลยค่ะนี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะเราก็ล้าง อันนี้ปากนะคะเราไม่เอาค่ะ นี่ไส้นี่เราก็แยกออกนะคะนี่เราแยกออกค่ะ วันนี้นะคะป้าแป๋วจะกินซาชิมิแบบทั้งตัวแบบนี้เลยค่ะ หอยจอบนี่เห็นไหมคะข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นเอ็นเขาอยู่ค่ะนี่เราจะเห็นเอ็นใช่ไหมคะนี่ เราจะแซะตรงเอ็นเขาก่อนค่ะ นี่ระวังนะคะตรงนี้ อันตรายค่ะ นี่เห็นไหมคะเราแซะเสร็จเราก็จะแกะง่ายเห็นไหมคะนี่ พอเอ็นเขาขาดเราก็จะแกะง่ายค่ะนี่โอ้ นี่ค่ะ ใหญ่มาก นี่ข้างในเห็นไหมคะ สดน่ากินไหม หั่นเลยค่ะ นี่ คำใหญ่ๆเลยค่ะ น้ำจิ้มนะคะป้าแป๋วจะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะก็มีกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกนะคะป้าแป๋วจะปั่นเอาค่ะ ปรุงด้วยน้ำปลาค่ะ รสชาติก็ตามชอบนะคะมะนาวค่ะ น้ำตาล ผงชูรส สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันสงกรานต์นี้นะคะ วันปีใหม่ไทย ป้าแป๋วขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยร่ำรวย หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ มาค่ะ เสร็จแล้วเรามากินกันตะกิมาส ป้าแป๋วจะใส่วาซาบินะคะ ในน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ อร่อยดี เรามากินซาชิมิหอยจอบกันก่อนค่ะ ป้าแป๋วเคยทำคลิปแล้วนะคะ มีคลิปเก่าค่ะ หวานกรุบนุ่ม กรุบแต่มีความนุ่ม ความหวานความสดนี่นะคะ ไม่ต้องพูดถึงแบบอร่อยมาก โอ้ยชี้ค่ะ หอยเป๋าฮื้อค่ะ หอยเป๋าฮื้อซาชิมิเป็นเมนูที่ป้าแป๋วชอบ อืม อืม กรุบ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  กริบกริบกริบ หอยเป๋าฮื้อซาชิมินี่นะคะ เขาก็จะกรุบกรุบนะคะ เวลาเราเคี้ยวนะคะ จะมีความหอมกลิ่นทะเลออกมาเวลาเราเคี้ยวค่ะ โอ้โห อร่อย นี่ค่ะ ต่อไปก็คือหอยงวงช้าง เห็นไหมคะ ถ้าเราลวกนะคะ น้ำอุ่น เราก็จะลอกหนังนี่ ได้ง่าย นี่เห็นไหมคะ ป้าแป๋วกินกี่ครั้งป้าแป๋วก็ไม่เคยเบื่อนะคะ หอยงวงช้างเนี่ย เนี่ย อย่าคิดมากนะคะป้าแป๋วบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าคิดมาก โอ้ย นุ่มกรอบกรุบค่ะ มีทุกรสชาติ ถ้าใครได้กินแล้วจะติดใจนะคะป้าแป๋วขอบอกหอยงวงช้างนี่อร่อย อร่อยจริงๆ มาหอยแมงภู่เรานะคะ หอยแมงภู่อบไวน์ขาว นี่ หอยแมงภู่ทุกคนก็คงจะเคยกินแล้วเนาะ อืม อืม อืมไกลไปไหม ใส่นี่เลย มองเห็นนะคะ อืม จิ้มผัก เราไม่ต้องไปอบงานนะคะหอยแมงภู่ วาซาบิ อืม จิ้มวาซาบิแล้วก็จิ้มแบบ ซีฟู้ด จิ้มแบบฉ่ำๆเลย มากินกับป้าแป๋วแล้ว นี่ โอ้ยเผ็ด ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดค่ะ จิ้มวาซาบิ กรุบกรุบกอริกอริ ข้างในหอยงวงช้าง เราก็กินได้นะคะเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> อืม อร่อยค่ะ มา มากินเป็นเพื่อนป้าแป๋วหน่อย <laughs> จะหอมกลิ่นไวน์ขาว จิ้มเพลินเลย จิ้มวาซาบิ อืม อื้อหือ วาซาบินี่แบบ ขึ้นเลย กินอาหารทะเลนี่นะคะ ต้องกินแบบสดๆ ถ้าสดแล้วจะอร่อย อืม อืม วาซาบิ อืม รูปแบบจิ้มวาซาบิ แล้วก็จิ้มซีซีฟู้ด อืม ผักแล้วก็กินพอประมาณนะคะ อืม อืม อืมเผ็ด ป้าแป๋วทำน้ำจิ้มแบบอือหือเผ็ดมากเลย อืม เผ็ด เผ็ดสองอย่างเลยค่ะ หอยเป๋าฮื้อนะคะ ตัวสุดท้ายนี่ จิ้มช้ำๆจิ้มวาซาบิด้วย กุลิกุลิ โอเคค่ะ วันนี้ป้าแป๋วก็มีเมนูหอยค่ะ กินหอยแรงดี <laughs> เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้ป้าแป๋วด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ